สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับสีที่เราได้เรียนไปในครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนประโยคทั้งหมดที่เราได้เรียนไป ทบทวนคำศัพท์เรื่องสีนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็ไปทบทวนคำศัพท์เรื่องสีต่างๆกันก่อนนะคะ ครูไมค์มีเกมจับคู่ให้เด็กๆเล่นค่ะครูไมค์จะมีคำศัพท์ด้านบนนะคะ และให้นักเรียนจับคู่กับสีที่เป็นวงกลมที่อยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวครูไมค์จะอ่านไปทีละสีแล้ว เด็กๆพยายามตอบให้ได้นะคะ ว่าคำศัพท์คำนี้ภาษาไทยคือสีอะไรนะคะคำที่หนึ่งค่ะเด็กๆคำที่หนึ่งคือคำว่า white white อ่ะ white คือสีอะไรคะ white ก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ สีต่อมาค่ะคำที่สองค่ะ คือคำว่า yellow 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 คือสีเหลืองนั่นเองค่ะคำต่อมาคำที่สามคือคำว่า purple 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 ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยคือสีอะไรคะ สีม่วงนั่นเองค่ะ purple คือสีม่วงค่ะ คำที่สี่คือคำว่า green green ภาษาไทยก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะคือคำว่า orange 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 คือสีส้มนั่นเองค่ะอีกคำหนึ่งค่ะของแถวข้างบนก็คือคำว่า pink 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 เหลืออยู่สีเดียวแล้วค่ะ นั่นก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูแถวด้านล่างกันบ้างนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า dark blue dark blue dark blue คือสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินนั่นเองค่ะอย่างที่ครูไมค์เคยสอนไป dark แปลว่ามืดมืดเข้มเข้ม blue ก็คือโทนสีฟ้า สีฟ้าโทนเข้มหรือโทนมืดมืดก็คือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะก็คือ red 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 ก็คือสีแดงค่ะคำต่อมาค่ะคำที่3นะคะของแถวข้างล่างก็คือคำว่า brown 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 ภาษาไทยก็คือสีอะไรคะ สีน้ำตาลนั่นเองค่ะภาษาอังกฤษออกเสียงว่า brown คำต่อมานะคะ คือคำว่า black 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 ในภาษาไทยก็คือสีดำค่ะคำต่อมาคือคำว่า gray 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 ก็คือสีเทานั่นเอง และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า sky blue sky blue เหลือสีเดียวแล้วนะคะ sky blue ก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะนี่ก็คือคำศัพท์เรื่องสีที่ครูไมค์ได้สอนไปนั่นเอง คราวนี้เราไปดูเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับสีต่างๆนะคะ มาทบทวนกันว่าประโยคที่เราได้เรียนไปเกี่ยวกับการถามสีเนี่ยมีประโยคอะไรบ้างค่ะ ประโยคแรกเป็นการถามว่านี่คือสีอะไร นี่จะใช้กับคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ใกล้นะคะ ดังนั้นถ้าเวลาเราต้องการถามว่านี่คือสีอะไร เราก็จะถามได้ว่า What color is this? ออกเสียงตามนะคะ What color is this? และเวลาเราต้องการจะตอบนะคะว่ามันคือสีนั้นมันคือสีนี้นะคะ เราก็จะพูดได้ว่า It is จุดๆๆ it is แล้วก็ตามด้วยสีที่เป็นคำตอบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเวลาถามเมื่อมันเป็นสิ่งของที่อยู่ใกล้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นเด็กผู้ชายถือของเล่นมาในมือค่ะ เป็นรถสีแดง แล้วต้องการจะถามคำถามค่ะว่านี่คือสีอะไรนะคะ ดังนั้นคำถามเขาก็จะถามว่า What color is this? What color is this? นี่คือสีอะไร มันคือสีแดงใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเด็กผู้หญิงจะตอบว่ามันคือสีแดง ภาษาอังกฤษก็จะพูดได้ว่า It is red. It is red นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สิ่งของมันอยู่ไกล เราจะใช้ประโยคคำถามว่า นั่นคือสีอะไร นั่นคือสีอะไรนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะออกเสียงว่า What color is that? What color is that? นั่นคือสีอะไร ส่วนคำตอบนะคะ ตอบเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ it is จุดๆๆนะคะ it is แล้วก็ตามด้วยสีนั้นๆได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เด็กผู้ชายชี้ไปที่รถที่อยู่ตรงนั้นค่ะ รถอยู่ไกลใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาต้องการถามสีว่าสีนั้นคือสีอะไร เราก็จะพูดได้ว่า What color is that? What color is that?
เวลาตอบนะคะ ตอบว่ามันคือสีเขียว เราก็จะพูดว่า It is green. It is green. มันคือสีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการถามถึงสีที่ชื่นชอบนะคะ ว่าเธอชอบสีอะไร ที่เพิ่งเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เวลาถามสีที่ชื่นชอบ เราก็จะถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า What is your favorite color? เด็กๆออกเสียงตามครูไมค์ค่ะ What is your favorite color? รวมกันก็จะเป็น What is your favorite color? นั่นเองค่ะ แปลว่าเธอชอบสีอะไร เวลาตอบว่าฉันชอบสีนี้นะคะ จะตอบได้2แบบค่ะ ถ้าตอบแบบยาวเราจะตอบว่า My favorite color is My favorite color is หรือถ้าตอบแบบสั้นๆ ก็ตอบได้ว่า I like like ที่แปลว่าชอบนะคะ I like ก็คือฉันชอบนั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะ มีเด็ก4คนค่ะ เด็ก4คนก็ชอบสีที่ต่างกันไปค่ะ คำถามเหมือนเดิม What is your favorite color? เธอชอบสีอะไร เรามาดูคำตอบของเด็กแต่ละคนกันค่ะ เด็กผู้หญิงคนที่1ชอบสีชมพูนะคะ เขาก็จะพูดว่า My favorite color is pink. เด็กๆออกเสียงตามค่ะ My favorite color is pink. คนที่สองชอบสีฟ้าค่ะ อยากตอบแบบสั้นๆ ก็ตอบได้ว่า I like sky blue. I like sky blue. ฉันชอบสีฟ้านั่นเองค่ะ คนต่อมาค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ชอบสีเขียวค่ะ ตอบแบบสั้นๆ ก็จะตอบได้ว่า I like green. I like green. ฉันชอบสีเขียวค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนสุดท้ายชอบสีเหลืองค่ะ ถ้าตอบแบบยาวๆ ก็จะตอบได้ว่า My favorite color is yellow. My favorite color is yellow. ดังนั้นเวลาจะเลือกตอบว่าฉันชอบสีไหนๆนะคะ จะเลือกตอบแบบสั้นหรือตอบแบบยาวก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูคำถาม ถ้าเราต้องการถามถึงสีที่เราไม่มั่นใจว่าใช่สีนี้ไหม ใช่สีนั้นไหมนะคะ เราก็จะถามว่า is it จุดๆๆตามด้วยสีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นมีองุ่นอยู่พวงหนึ่งนะคะ ต้องการจะถามว่านี่คือสีจุดๆๆใช่ไหมนะคะ เด็กผู้ชายถามว่า Is it pink? Is it pink? มันคือสีชมพูใช่ไหมดูจากรูปแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ ก็ต้องตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. เด็กผู้ชายก็ถามต่อค่ะว่า Is it yellow? Is it yellow? แล้วมันใช่สีเหลืองหรือเปล่า ก็ยังไม่ใช่นะคะ คำตอบก็ต้องเป็น No, it isn't. เด็กผู้ชายก็ถามต่อค่ะ Is it purple? ถามไปจนกว่าจะเจอสีที่ใช่ค่ะ Is it purple? มันคือสีม่วงหรือเปล่า ดังนั้นที่ดูมันเป็นสีม่วงใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ต้องตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. และนี่ก็เป็นคำถามที่ถามเมื่อไม่มั่นใจว่าใช่สีนี้ใช่สีนั้นหรือเปล่าค่ะ ทีนี้เรามาดูการบ้านของวันนี้กันนะคะ การบ้านของวันนี้อยู่ในหนังสือค่ะ หน้าแรกคือหน้า 105 ค่ะ เป็นการให้นักเรียนหาคำศัพท์ในตาราง ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เรียนไปแล้วทั้งหมดเกี่ยวกับสีเนี่ยแหละค่ะ ตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ ก็คือคำว่า pink P I N K pink แปลว่าสีชมพูค่ะ ครูมายกให้อีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูมายเห็นนะคะ ก็คือคำว่า color ที่แปลว่าสีค่ะ color C O L O R color แปลว่าสีค่ะ เมื่อเด็กๆเจอคำศัพท์ต่างๆ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบคำศัพท์ได้เลยนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายคำค่ะ มีทั้งแนวตั้งและแนวนอนลองหาดีๆนะคะ และเมื่อหาคำศัพท์เสร็จแล้วเด็กๆก็เอาลงมาเขียนในตารางด้านล่างค่ะ เช่นคำที่ 1คำว่า pink เขาเขียนไปแล้วนะคะคำต่อมาเมื่อกี้ที่ครูมายหาเจอก็คือคำว่า color นะคะ ดังนั้นเราก็ใส่คำว่า color ลงไปเลยค่ะ เด็กๆเจอสีไหนเด็กๆก็วงกลมแล้วก็อย่าลืมเขียนข้างล่างด้วยนะคะ อีกหน้าหนึ่งค่ะก็คือหน้า 107 ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นการให้นักเรียนเลือกสีที่ตนเองชอบ 3 สีค่ะ เขียนชื่อสีลงในช่องว่างข้างหน้านะคะ แล้วก็วาดภาพอะไรก็ได้ค่ะ ลงในช่องสี่เหลี่ยม วาดภาพและระบายสีให้ตรงกับสีที่เด็กๆเขียนมานะคะ มีทั้งหมด 3 ช่อง 3 สีค่ะ เลือกที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เรื่องสี แล้วก็ประโยคคำถามต่างๆด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นการเรียนเรื่องสีครั้งสุดท้ายนะคะ พร้อมกับสอบท้ายหน่วยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ